สวัสดีอาจารย์แม่นะครับผม
ค่ะสวัสดีค่
จ้า
สวัสดีครับ
ะ
สาธุสาธุจ้า
ครับผมวันนี้ก็เดินทางมาพูดคุยหรือก็มาขอแนวทางกับอาจารย์แม่เนาะนะครับผมก็ เอฟ ซี โทรหากันเยอะไหมครับอาจารย์แม่
โทรมาทุกวัน
ส่วนใหญ่ให้ให้สวดมนต์หรือว่าให้ทำอะไรให้ครับอาจารย์แม่
ส่วนมากก็เขาดูเสร็จแล้วเขาก็ให้เราช่วยในทางแก้ดวงเนาะ
อ๋อ
ส่วนมากอาจารย์ให้เขาแก้เองแหละแต่ว่าบางคนเขาก็ เขาก็อยากอยากแก้ให้หลุดเร็ว
อ๋อ
อยากเสริมดวงอยากแก้ชะตาเนาะก็ตั้งขันให้สวดให้
ครับ ครับ
จ้ะการตั้งขันสวดอาจารย์ก็บอกว่าใช่ว่าจะได้ผลทุกคนเนาะอันนี้ก็พูดไปกันมันก็เป็นเหมือนการ เสี่ยงดวงเหมือนว่ามันอยู่ที่ดวงคนด้วย
ครับ
ถ้าบางคนเขาดวงเขาดีทำง่ายมันก็สวดแก้ชะตาเขาก็ได้ง่าย
ครับ
เมื่อกี้เขาก็ ทำเสร็จลูกสาวเขามาทำเสร็จเขาก็ไปสอบได้ติด
อ๋อ
จะได้ ไปเมืองนอกอีกบริษัทส่งไปดูงานอะไรอันนี้มันก็เลยเป็นความเชื่อเนาะจ้ะ
อ๋อ ครับผม
มันเป็นความเชื่อของแต่ละคนแต่อันนี้เขามาทำพิธีที่บ้านคนเมือง
ครับ
ทำพิธีที่บ้านเสร็จแล้วลูกสาวเขาไปตอบไปสอบอะไรไม่รู้
ครับ
คะแนน เก้าร้อยกว่าคะแนนลูกสาวก็ได้แปดร้อยกว่า
โอ้ครับผม
สอบ จะไปสอบทูตสอบอะไรอีกแล้วก็จะไปเมืองนอกอีกอะไร
ครับ ครับผม
มันเขาเขาก็บอกว่ามันมันเกินคาดเนาะเกินคาด
เกินคาด
ค่ะ
ที่เขามาทำเสร็จแล้วเขากลับไปแล้วเขาได้เกินคาดเขาเนี่ย
อืม ครับผม ครับก็คือให้อาจารย์แม่ตั้งขันสวดให้
อันนี้เขามาทำพิธีคนเมื่อกี้
ครับ อ๋อมาทำพิธีที่นี่เลย
จ้ะเขามาทำที่บ้าน
อ๋อครับผม
เป็นพิธีสะเดาะเคราะห์ตัดกรรมแล้วก็เสริมดวงแล้วก็ให้เขาไปทำบุญ ทำบุญควบไปด้วย
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็ยังมีลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องหลายท่านเลยที่แบบดูดวงแล้วก็แบบติดต่ออาจารย์แม่เข้ามาให้ไปทำพิธีนู่นนี่นั่นอย่างนี้เนาะอาจารย์แม่เนาะ
จ้ะ มีมีไปออกข้างนอกบ้างแล้วก็มีเข้ามาบ้าง
ครับ
ส่วนส่วนอยู่ไกลๆส่วนมากก็เป็นถวายค่าขันแล้วก็ ให้สวดช่วย อันนี้ก็เอาวันเดือนปีเอาชื่อเอานามสกุลเนาะมันเป็นเหมือนการสวดเสริมดวง
อืม อืมครับผม
ตั้งขัน
ครับครับ
แต่การตั้งขันสวดอาจารย์ก็ไม่ได้เรียกเนาะก็คือ
ครับ
แล้วแต่ว่าลูกศิษย์เขาจะถวายมา อาจารย์ก็บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างอย่าไปคาดหวังอะไรมาก
ครับผม
นะ
ก็คือสิ่งที่ว่าทำแล้วเราสบายใจอยากที่จะทำอยากจะเต็มใจทำก็ทำอย่างนี้เนาะอาจารย์แม่เนาะ
นั่นเลย จ้าจ้า
ครับ ครับแล้วก็โอ้ยวันนี้ลมแรงมากเลยถ้าถ้าเสียงเบาหรือว่าไม่ค่อยได้ยินก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับเพราะว่ารู้สึกมาหาอาจารย์แม่กับอาจารย์สง่าทีไรฝนตกตลอดเลย
นั่นแหละ ฝนทิ้งช่วงเกือบเป็นเดือนแล้วนะเนี่ยมามาวันนี้มีเขาฝนนี่
ฮะ เมื่อกี้แดดยังร้อนอยู่เลยใช่ไม่ใช่ไหมครับอาจารย์แม่
ร้อนจนไม่มีลมแม้แต่นิดเดียว
เออตอนอาจารย์แม่ขี่รถอันมอไซค์มาไม่มีลมเลย
ค่ะ
ครับแดดยังแบบเปรี้ยงๆอยู่เลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับก็เป็นธรรมชาตินะครับ ก็เลยว่าอยากจะมาถามอาจารย์แม่วันนี้ว่า เอฟ ซี เขาอยากจะให้อาจารย์แม่ทำหรือเปล่าครับ งวดนี้
ค่ะเขาก็โทรมาอยู่หลายคนอยู่แต่เขาก็บอกว่าอยากให้ทำเพราะว่าที่อาจารย์ไม่ให้ก็อาจารย์ไม่ก็บอกแล้วว่าให้ขึ้นลงเนาะ
ครับ ครับ
อาจารย์ให้ไปเจ็ดห้าสามก็ให้ขึ้นเป็นห้าสองห้าสี่
ครับ
แต่ว่าลูกศิษย์เขาก็เลยแต่ละคนเขาก็บอกว่ามันก็เหมือนความโลภหรือความประมาทเองเนาะ
อืมบางคนก็ซื้อตรง
เขาก็เอาตรงๆจ้ะแต่คนที่เขาขึ้นลงก็ได้อยู่มีมีได้หลายคนอยู่
ๆ อืม ครับ อ๋อ
แต่อาจารย์บอกว่าแนวทางของอาจารย์นี่มันจะขึ้นลงตลอดเนาะอาจารย์ก็พยายามบอกอยู่ว่า
ครับ ครับ
ถ้าจะออกตรงเลยอ่ะมันไม่ใช่นี่แหละที่อาจารย์ให้กันตัวขึ้นตัวลงเพราะอย่างนี้แหละ
บางทีก็อาจจะออกขึ้นลง
จ้ะ
ครับ ก็คืออาจารย์ให้เจ็ด
แล้วก็กลับหัว
เออ ครับ เจ็ดห้าสาม ออกแปดห้าสอง
สาม นะ
ก็เท่ากับหลักร้อยขึ้นเป็นแปด แล้วก็หลักหน่วยลงเป็นสอง
หลักหน่วย นั่น
เออ แต่ว่าก็ขึ้นลงอย่างละแต้มนะครับท่านผู้ชมเนาะจริง
นั่นแหละ
ๆ เหมือนที่อาจารย์แม่ อาจารย์แม่บอกนะครับ
นั่นแหละเพราะว่าถ้า
หรือว่าไปกลับ ห้าสาม เนาะ ก็จะลงเป็น
จ้ะ
ห้าสอง อย่างงี้เนาะ เอา สอง ตัวนะคะ
ห้า
เออ
อืมเสียดายเนาะ
สองขึ้นเป็นห้าสี่
ครับ
ค่ะ
อาจารย์จะบอกตลอดว่าเลขอาจารย์จะไม่ไม่ได้ออกตัวตรงคงที่นะ
ครับ
แต่ว่าบางบางงวดก็ออกตรงเพราะฉะนั้นถ้าคนซื้อแยกอ่ะ <laughs> ก็มักจะไม่ได้
อ๋อ
<laughs> ถ้าถ้าให้ขึ้นลงเนี่ยซื้อทั้งหมดอ่ะคนที่ซื้อทั้งหมดเขาก็ได้
ครับ
นะมีมีคนซื้อไอ้อะไรห้าสามกับห้าสี่เยอะ
ครับ
อ่าเขาบอกว่าห้าสองมันออกบ่อย
อืม
อ๋
ค่ะ
อาจารย์ก็เลยว่าอาจารย์ไม่รู้หรอกทำได้ยังไงก็บอกอย่างนั้นเนาะ
อ ครับ
มีคนบอกว่าห้าสองจะชนะออกนี้บ่อยแท้อะไรเงี้ย
อืม ครับผม เหมือนกับอาจารย์แม่บอก เก้าศูนย์ กับ เก้าหนึ่ง ซื้อแต่ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง ไม่ซื้อ อย่างงี้ใช่ไหมครับอาจารย์แม่
นั่นแหละใช่ใช่มันจะเป็นอย่างนั้น
อืม ครับ อย่าคิดว่าเป็นเลขดับ หรือว่าเป็นเลขอะไรแล้วมันจะไม่ออก อย่างงี้ใช่ไหมครับอาจารย์แม่
จ้าจ้า
อืม ครับ แล้วที่มาอาจารย์แม่วันนี้น่ะ ของสำหรับตั้งแต่เลขออกแล้วอาจารย์แม่ได้ไปทำพิธีมาที่ไหนหรือเปล่าครับอาจารย์แม่
อ๋อยังจ้ะยังมีแต่มาทำที่บ้านมีแต่เขามาถอนมาทำคนป่วย
อ๋อ
เพื่อรักษาที่บ้าน
ครับ ครับ อาจารย์แม่
จ้ะ
แล้วได้ตัวเลขหรือเปล่าครับอาจารย์แม่
เพราะว่าการรักษาคนป่วยพวกนี้จะไม่มีการอ่าเสี่ยงตัวเลขไม่มีการดูตัวเลข
ครับ
สหิสมาเพราะมันเป็นการแก้ชะตากรรมเป็นการรักษาคนป่วยสหิสังเขาเราจะเป็นการเข้าทรงแล้วก็สวดในสวดบทรักษาสวดถอนจ้ะ
อ๋อ ก็คือ อั่น รักษา แล้วก็การขอนี่คนละอย่าง
จ้ะ คนละอย่างคนละอย่าง
อืม
แต่ถ้าเราไปตั้งศาลขึ้นศาลอะไรเงี้ยนั่นน่ะจะได้ขอเลขขอโชค
ครับ อืม ครับ ก็เลยว่าที่มาในวันนี้นี่ก็คือว่าอยากจะให้อาจารย์แม่ขอองค์ปู่กับองค์ย่าให้หน่อยนะครับ แล้วก็จะมานัดวันด้วยว่าพรุ่งนี้ เอฟ ซี ก็ยังอยากให้ขอใช่ไหมครับ
ใช่มีแบบแล้วก็โทรมาให้ขอว่าอาจารย์ช่วยทำให้อีกเถอะเพราะว่าเมื่อกี้ก็ว่าลูกศิษย์หลายคนก็พูดเหมือนกันหมดที่โทรมาเนาะเขาบอกว่ามันไม่ใช่ว่าอาจารย์ไม่ให้ไม่ถูกนะว่าอาจารย์บอกแล้วว่าขึ้นลงอ่ะแต่ว่าลูกศิษย์พากันแยกซื้อเองเนาะแยกซื้อเอง
ลมแรงมากเลยค่ะ
ลมแรงมากเลย
โอ้ยดู เอฟ ซี ดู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 
แต่จากที่ว่าไม่เคยไม่เคยฝนมาเป็นเดือนแล้วนะเนี่ย
ลมแรงท่านผู้ชม
เคยฝนมาเป็นเดือนแล้ว
ก็ขออภัยในเสียงลมเนาะแบบ ลมแรงมากจริง แบบ
ครับ
ปลิวได้อะ
ลูกศิษย์ที่เขาบอกว่าดูตอนที่อาจารย์สวดทำพิธีบางคนก็บอกว่าโอ้โหดูดูแล้วเหมือนมันเข้าไปในเซนส์ในจิตสำนึกเขาอะไรไม่รู้นะ ทั้งผู้หญิงผู้ชายมีหลายคนที่โทรมา
ครับ ครับผม
ก็บอกว่าเอออาจารย์ทำพิธีการสวดของอาจารย์นี่มัน คนดูยังสัมผัสได้ว่าขนาดดูแค่ในช่องเนาะ
ครับ
มีลูกศิษย์หลายคนก็ก็โทรมา
ครับ ก็เลยแบบยังอยากให้อาจารย์ที่จะขอให้กับ เอฟ ซี อยู่งวดนี้นะครับ
จ้ะ
ก็เหมือนกับ
ก็ว่าจะขอให้อยู่
ครับ
วันนี้เราสื่อสารขอปู่สักสองตัวได้ไหมคะ
อากาศอย่างนี้ขอได้ไหมครับอาจารย์ องค์ปู่ท่านจะให้หรือเปล่า
สาธุเสหิสังขาโรสังขาโร อันนี้อาจารย์ว่าสหิสมาการโรเนาะสหิสมาในการให้อ่า เลขดวงชะตาวันนี้นะสหิสมาอาจารย์จะทายให้ที่อ่าสามหนึ่ง
ครับ
สามหนึ่งนะสหิสังโฆเนาะ แต่จะกันไว้เป็นสามศูนย์แล้วก็สามสองตัวรองนะ
ครับ
ตัวรองสามศูนย์สามสอง เสหิสังขวยะเรตวา สามหนึ่งสามนำหน้า เสหิสังโฆ อาจารย์ว่าให้สามหนึ่งไปนะ
ครับ
เสหิสังขะหิสมาการโร เป็นสามหนึ่ง
อ๋ออาอาจารย์เห็นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์แม่
เสหิสังโฆเนาะอันนี้คืออธิษฐานจิตแล้วก็ว่ามันที่ว่าเหมือนว่า เลขโชคเนาะ
ครับ
เลขโชคในนิมิตที่เข้ามาสหิสังโฆ อาจารย์ว่าเป็นสามหนึ่งเลย
ครับ
ถ้าจะลงลงมาสามศูนย์ และขึ้นไปสามสอง
ครับ
แต่อาจารย์ว่าสามสามหนึ่งกับสามศูนย์น่ะมีมีเปอร์เซ็นต์มากกว่าสามสอง
ครับ
สังโฆแต่อาจารย์ก็ไม่รู้แล้วเนาะ
ครับ
แต่ว่าที่ที่เอ่อตั้งจิตขอท่านสหิสมา ท่านจะให้มาเป็นสามหนึ่ง สามหนึ่งสหิสังโฆสามหนึ่ง
ครับเดี๋ยวขออนุญาตถามนะครับอาจารย์แม่ในในลักษณะที่อาจารย์เห็นอาจารย์แม่เห็นเลขเมื่อกี้กับตอนที่ขอองค์ปู่เลขมาเหมือนกันไหมครับอาจารย์แม่
แบบเดียวกัน
แบบเดียวกันเลย
แบบเดียวกัน เพราะว่าเหมือนว่าเขาจะดลจิตให้มาว่าเป็นเลขตัวไหนเขาก็จะบอกให้เรารู้ว่าเขาให้อะไรมา
ครับ
พูดง่ายๆมันเป็นสื่อสำคัญ เป็นสื่อสัมผัสเหมือนเหมือนเขาบอกเราเหมือนเราคุยกันอย่างนี้แหละ
ครับ
แต่ว่าถ้าเห็นตัวเลขเลยอาจารย์ไม่เห็นหรอก
ครับ
ได้ดูสัมผัสว่า เอฟ ซี อ่าแอดมินอ่าถามมาปุ๊บว่าเลขในเข้ามาในนิมิตก็คือสามหนึ่ง
ครับ
อาจารย์ แต่ไอ้สามศูนย์สามสองอาจารย์ให้ขึ้นเอง
ขึ้นลงเอาไว้ใช่ไหมครับ
ให้ขึ้นลงเองจ้ะ
ครับ แล้ว
แต่ในนิมิตท่านให้สามหนึ่ง
ครับ แล้วถ้าอยากแอดมินไม่ขอหรือว่าอาจารย์แม่ไม่ได้คิดหรือว่าไม่ไม่ได้อธิษฐานอะไรองค์ปู่ท่านจะให้ไหมครับอาจารย์แม่
เขาไม่ให้หรอก <laughs> จ้ะเขาไม่ให้หรอกเขาก็เหมือนคนเราแหละเขาการที่เขาจะไปเดินบอกใครหรือยังไงมันไม่ใช่เนาะ
อยู่ดีๆก็ไม่ให้ใช่ไหมครับ อืม ครับ
มัน และกรณีอาจารย์เองที่อาจารย์เวลามาตำหนักอาจารย์สงัดมาไหว้ท่านอาจารย์ก็ไม่เคยขอ
ครับ
มาก็ยกมือไหว้ท่านธรรมดาแต่ไม่เคยขอท่าน
ครับ อืมนอกจากจะมีลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าแอดมินมาขออย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
จ้ะ ใช่ ลูกศิษย์จะถามชอบโทรมาถามว่าได้ทำอีกไหมเปลี่ยนเลขไหมอะไรไหมอาจารย์จะบอกตรงนี้เลยเนาะว่า อาจารย์จะไม่ทำพร่ำเพรื่อ
ครับ
คือทำครั้งเดียวถูกก็ถูกผิดก็ผิดท่านให้มายังไงก็บอกไปอย่างนั้น
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าดวงคนเราไม่เหมือนกันเนาะ
ครับ
บอกเลยว่าดวงคนเราไม่เหมือนกัน ฉันชอบเลขนั้นคุณชอบเลขนี้ฉันซื้อแค่นั้นคุณซื้อแค่นี้ เพราะฉะนั้นน่ะอาจารย์ไม่มีการขัดเลขไม่มีการทำแล้วทำอีก
ครับ ครับ
คือบอกไปเหมือนกันหมดลูกศิษย์บางคนโทรมาเหมือนข้องใจว่าเราได้ตัวอื่นไหม
อืม
เราเก็บเลขไว้ไหมอาจารย์เลยบอกว่าให้ไปดูที่ช่อง
ค่ะ
ครับ
เพราะอาจารย์ไม่มีการทำแล้วทำอีกไม่มีการปิดบัง
ครับ
ขนาดให้ไปเหมือนกันคนถูกก็ถูกคนไม่ถูกก็ไม่ถูกเหมือนเดิม
ครับ
อืม
ขนาดบอกเลขไปถูกคนยังไม่ถูกก็มีอย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์แม่
ก็ใช่นั่นแหละเขาเรียกว่าดวงเนาะ
ครับ
เรียกว่าดวงเรียกว่าวาสนา
ครับ
บางคนก็มีบุญแต่กรรมบัง
ครับ
แต่มันก็เป็น เป็นธรรมดาเนาะวัฏจักรของมนุษย์โลก
ครับ คือคนที่จะมีโชคมีลาภได้จริงๆมันก็ต้องมีบุญแล้วก็มีดวง
ใช่มีบุญแล้วก็มีดวงนี่สำคัญมาก
ครับ
สำคัญจริงๆ แล้วอ่าอาจารย์สังเกตดูนะทุกงวดทุกงวดคนที่โทรมาหาอาจารย์คนที่ถูกเลขอาจารย์
ค่ะ
ส่วนมากนะเหมือนเขาศรัทธาแล้วเขาตั้งจิตตั้งจิตมากเหมือนงวดนี้สังเกตดูคนที่โทรมางวดห้าสองเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ก็มีหลายคนที่เขาถูกอ่ะเขาถูกด้วยอะไรเพราะว่าความเชื่ออาจารย์บอกให้ขึ้นลงเขาก็ขึ้นลงไง
ครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าเขาเขาไม่แยกซื้อคือเขาไม่ไม่เลือกว่าเชื่อหรือไม่เชื่อชอบไม่ชอบ
ครับ
เหมือน มีลูกศิษย์โทรมาเหมือนกันเขาบอกว่าอาจารย์อื่น ไปทุ่มกับอาจารย์อื่นมากกว่า <laughs> แล้วเลขอาจารย์ก็ ตัดซื้อแบ่งซื้อ แต่เลขอาจารย์อื่นเขาไม่ทุ่ม <laughs> ทุ่มเยอะ อาจารย์ก็เลยบอกว่ามันเป็นธรรมดา
ครับ
มันมันอยู่ที่ดวงเราเนาะ
ครับครับไปซื้อกับเลขคนอื่นเยอะก็เลย
นั่นแหละเขา
งบเหลือน้อยอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่งบเหลือน้อยมาซื้อเลขอาจารย์ก็ซื้อไม่ครบ
ครับผม
แต่เขาก็เล่าไปเขาก็หัวเราะไปเนาะก็ก็ก็คืออาจารย์ก็เข้าใจว่าคนเสี่ยงดวงเขาก็ต้องหาเนาะ
ครับ
ก็นั่นแหละ
เพราะว่าอาจารย์ให้เก้าศูนย์กับเก้าหนึ่งบางคนก็ซื้อแต่เก้าศูนย์ไม่ซื้อเก้าหนึ่งใช่ไหมครับอาจารย์
จ้ะ จ้ะนั่นแหละ
ลมแรงมากเลย
ลม ลมลมไม่คิดว่าจะมีลมมีฟ้ามีฝนมันไม่จะตก
ใช่ มันเป่าฝนหนีหมดแล้วค่ะอาจารย์ อืม ที่จะล่มเนาะ
จ้ะลม
ไม่คิดว่าลมจะแรงขนาดนี้
เพราะว่าวันนี้ร้อนมากร้อนแล้วก็ไม่มีลมเลยไม่มีวี่แวว
ครับ ถ้าเกิดว่าเสียงเสียงลมมันดังไปก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับผมเนาะเพราะว่าเสียงเสียงที่แอดมินคุยกับอาจารย์แม่นี่อาจจะไม่ค่อยได้ยินนะครับ อ๋อแล้วก็อาจารย์แม่อยากจะทำอะไรครับอาจารย์แม่
อาจารย์ว่าจะทำสิบสี่เพราะว่าลูกศิษย์ถ้าสิบห้าเนี่ยมันเขาก็ว่าใกล้เกินไปเนาะ
ค่ะ
ครับ
เลยว่าถ้าไม่สิบสามก็สิบสี่นี่แหละ
ค่ะ
ลูกศิษย์หลายคนบางคนเขาก็อยากเสี่ยง ลอตเตอรี่
ค่ะ
อยากเสี่ยงรัฐบาลเนาะก็ อาจารย์เลยว่าจะไม่สิบสามก็สิบสี่
ครับ
น่าจะสิบสามสิบสี่นี่แหละเพราะว่า น้องสาวเขาหยุดงานวันที่สิบสองเขาหยุดงานก็จะให้ทำบายสีให้
ครับ
ทำบายสีเสร็จก็ถ้าสิบสามว่าง ทำอาจารย์ก็จะทำ
ครับ
แต่แต่คิดไว้แล้วว่าสองวันนี่แหละสิบห้าคงไม่ทำเพราะลูกศิษย์ว่าไกลเกินไป
ค่ะ
อ่าเวลามันก็กระชั้นชิดเกินไป
ใช่
ครับยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดรอกดติดตามแนวทางของอาจารย์แม่ด้วยนะครับผมเนาะ
ค่ะ
จ้าแล้วก็
สำหรับคลิปนี้
ซื้อก็อย่าไปเลือกเลขรักเลย <laughs> เลขรักเลขไม่รัก
ชอบ อ่ารักไม่รักมันออกตัวไม่รักเลย
ออกบอกบ่อยแล้วจะออกนี่อะไรเนาะคือคำว่าตัวเลขเนาะเราไม่รู้หรอกว่ามัน
อ่า ครับ ครับ
จะออกมากี่ครั้งกี่ครั้งเนาะ
ครับเพราะว่าบางทีก็ว่าเลขดับใช่ไหมอาจารย์แม่
จ้ะ แต่มีงวดเมื่อกี้เขาก็ว่าเลขอาจารย์ดับอยู่ให้ห้าสองห้าสามอะไรของเขาเนี่ย
อืม
ครับ
ค่ะ
มี เขาก็บอกว่ามีสูตรคำนวณหวยอาจารย์ที่เขาคำนวณเลขดับเขาเขาก็โทรมาบอกอาจารย์อยู่เขาโทรมาถามอาจารย์บอกไปเขาก็ว่าในสูตรนะมันเป็นเลขดับ <laughs> เลขสองเลขอะไรเนี่ยอาจารย์ก็เลยว่าอาจารย์ไม่รู้หรอก
ครับ
อาจารย์ไม่เล่นหวยอะไร
แต่ว่ามันมันไม่มีเลขดับเนาะอาจารย์แม่
ค่ะ
กองสลากก็ไม่ได้ดับกับเรานะครับท่านผู้ชมเนาะ
จ้า
ยังไงก็แนวทางตัวที่อาจารย์แม่ให้ไปก็ให้เอาไปพิจารณาดูเนาะ
จ้า
ไปยังไงก็ฝากรอวันที่สิบสี่ด้วยนะครับผม
ค่ะ
จ้า
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์แม่มากๆนะครับขอบคุณคร
จ้าส
ขอบัคุณ
บ
าธุขอให้ปู่คุ้มครอง
ค่ะ
สาธุสาธุ
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางที่อาจารย์แม่นะคะ โอ้ย เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ